สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ MBT2 HD นำท่านผู้ชมไปที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดนะครับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้เป็นนัดที่ 12 แล้วครับระหว่าง ตราด FC นะครับกับ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด
ก็มีเรียกว่าฝนตกมาก่อนเกมนะครับตราดเจ้าบ้านนะครับ11นัดมี7คะแนนนะครับรั้งรองบ๊วยอยู่อันดับ15ของตารางในขณะที่ ทรู แบงค็อกยูไนเต็ดครับอยู่อันดับ9ของตารางนะครับ11นัดมี16คะแนนครับ
สถานการณ์ของ ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด เองก็ไม่สู้ดีนะครับ 6 นัดหลังสุดนั้น เอาชนะใครไม่ได้เลยจนกระทั่งทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้ฝึกสอนนะครับนี่ครับมารับงานเป็นนัดแรกนะครับที่คุมทีมลงสนามเตะอย่างเป็นทางการครับทศวรรณศรีปาน
ชนะคุณนะครับ
เกมเริ่มขึ้นครับ ตราดเจ้าบ้านบุกจากซ้ายไปขวาครับ
เราดูจาก ความเขียวขจีของหญ้านะครับแต่ว่าพอเริ่มเล่นนี่เห็นชัดเจนเลยครับว่า มันติดน้ำนะครับแต่ว่าตราดมาก่อนครับ
ครับ ครับมีโอกาสได้เปิดเข้าไปหน้าประตูแต่ว่าก็ยังถูกสกัดทิ้งไปได้ครับโดยมาเนนทอมเบีย ปกกล้านั้นก็พยายามที่จะไปช่วยประคองอากินาโดโมมาแล้วเข้าทางสารวัตรยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับโอ้โหซัดด้วยซ้ายลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกินครับสารวัตรเดชมิตรดูครับดูท่าทางเหมือนบอกไม่เชื่อเลยฮะไม่อยากเชื่อว่าจะยิงได้เด็ดขาดขนาดนี้โอ้โหแต่มงคลทศไกรได้แค่ มองด้วยสายตาอย่างเดียวครับ
ครับชิงความได้เปรียบขึ้นนำก่อนนะครับ ทีมเยือนครับทรู แบงค็อกยูไนเต็ดครับ ครับ คือสภาพสนามที่มันยากอย่างนี้เนี่ย ได้นำก่อนครับเนี่ยครับบอลตกลงมาโอ้โหสุดๆเหมือนกันนะครับ ไม่ปล่อยให้ตกพื้นเลยครับมันเหมือนจะไปโดนหน้าแข้งด้วยนะครับแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยมัน กลายเป็นฮุกลงมาครับสวยมากครับสามารถเด็ดมิตร
โอ้โหโอกาสแรกเลยนะครับ
ใช่ครับคืออากินาโดก็หม่งเคลียร์ออกมาจากพื้นที่อันตรายนั่นแหละครับแต่ว่าโอ้บอลมาเข้าทางปืนของสันวัฒน์ครับทรู แบงค็อกขึ้นนำก่อนครับ 1-0 นาที 12
เปิดยัดเข้ามาณัฐวุฒิทำชิ่งกลับมาให้กับพิพัฒน์โนชยา แล้วมีโอกาสได้เปิดเข้าในครับแล้วโยนแม่นซะด้วยครับโอ้โหลูกนี้ทศพรยังปัดได้ฮะจังหวะโมงของปกเกล้านั้นตกลงพื้นนะครับแล้วเด้งลูกนี้ตรงตัวของทศพรนะ
ดูจังหวะหยอดเข้าไปครับมงโล่งๆมันตกพื้นครับแต่ว่ามันตรงตัวทศพรที่ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
ครับปกเกล้า โดนดึงนิดนึงเกรียงไกรไปดึงแล้วออกบอลไปดีด้วยให้ทริสตองโดหน้าประตูมีณัฐวุฒิครับโอ้เลือกยิงเองเลยครับทริสตองโดแต่ว่าไม่เข้าเป้าครับจังหวะนี้
โอ้โห ก็จะเป็นทีมเยือนที่สร้างสรรค์โอกาสได้ใกล้เคียงกว่าครับดูครับจังหวะแตะเข้ามาแล้วครับก้มหน้าน่าจะมือของทศพรนิดนึงเลยครับที่ ช่วยทีมไว้ได้ครับ
เกรียงไกรพิมพ์รัตน์ ลองบอมไปบ้างก็ยังติดอยู่ที่เอเวอร์ตันเนี่ยฮะ ปกเกล้านั้นโดนชนจากกินาโดด้านหลังโอ้โหแล้วจังหวะนี้โฮซยิเข้าสกัด มันเป็นการหงายปุ่มเข้าใส่สองเท้าครับผู้ตัดสินเป่าฟาวล์แล้วจะแจกใบเหลืองด้วยฮะ
น่าจะโดนครับฮาจิเมะโฮโซกาอิ แต่ว่าสไลด์ตรงนี้ก็จัดฉะอยู่เหมือนกันครับโฮโซกาอิ
จะแรงพอหรือเปล่าครับแย่ครับพอพยายามจะให้มันโด่งข้ามกำแพงก็กลายเป็นข้ามคานออกไปแบบไม่ใกล้เคียงครับ
ดูอีกทีครับ จดระยะแล้ว พยายามจะก็ตรงนั้นก็ตัวสูงๆนะแล้วโดดขวางอีกครับ
ธนวัฒน์ดึงจังหวะหลอกแล้วได้โยนเน้นๆเข้าไปได้โหม่งด้วยแล้วบอลหล่นมาจังหวะนี้อาจซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผู้ตัดสินให้เป็นประตูหรือเปล่าเท่านั้นนะครับน่าจะให้นะครับเบรนเนอร์
วิ่งมาไหว้ขอบคุณกองเชียร์ครับดูว่าโดนอะไรเนี่ยครับคือทรูแบงค็อกนะฟ้องแต่ว่าเนื้อบอลมันมาตกที่เบนเนอร์อีกทีครับมันกระเด้งอากินาโดกลับไปครับ ดูนะครับเนี่ยมันกระเด้งขาซ้ายครับ แล้วก็แปรสวนเข้าไปเลยครับเบรนเนอร์
คือจังหวะที่ขึ้นไปโหม่งเนี่ยทางเบรนเนอร์เองยกมือ บอกผู้ตัดสินว่าบอลนั้นไปโดนแขนของสะพรแดงสีนะแต่ว่าพอบอลตกลงมาเนี่ยเขาเล่นต่อฮะ
อธิบายแล้วก็สื่อสารได้ให้ดี เป็นประตูนะครับ เรียบร้อยครับ 2-0 ครับทรูแบงค็อกบุกมานำแล้วครับ
ก็ต้องชมสวัสดิ์เดชมิตรนะฮะที่เปิดบอลไปได้ดีกดดันแนวรับของตราด FC แล้วก็สร้างโอกาสให้กับเบรนเนอร์ยิงประตูที่ 2 ให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด
อาจจะให้ชิดซองมาหรือเปล่าอ้าวแต่จังหวะเตะมุมแล้วบอลตก โอ้โหล้มลงแล้วยิงโอ้โห
แล้ว
แล้วข้ามคานผู้สินก็เป่าจบครึ่งแรกไปด้วยเลยนะครับ โอ้โหเกือบหนีเป็น 3-0 ครับทรูแบงค็อก
ตัวข้ามอ้าวบอลมีที่โจทานเฮสล็อกเข้ามุมแคบแล้วยิงลูกนี้ลอดเข้าประตูไปจนได้ครับโอ้โห ลูกนี้ยิงแบบเหนือเลยนะครับล็อกกลับมาแล้วเห็นประตูพุ่งมานี่ซัดลอดขา
โอ้โห มันแต่ปลิ้นไปแล้วแต่ดึงกลับมาดื้อๆแล้วก็เนี่ยครับอาศัย ยิงสวนกลับเร็วครับ ผวาออกมาทั้งตัวของวรุษก็โดนเล่นงานตรงเรียกว่าลอดขาเข้าไปตรงนั้นนะครับ
ทำตัวให้ใหญ่ต้องกางขาแน่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็
โอ้โห
ทำได้อย่างที่ต้องการด้วยเอาละครับมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วครับสำหรับตราด FC แม่นสุภโชคพาโส แต่ให้วิทยาเปิดเข้าไปหน้าประตูแล้วมีโอกาสได้ยิงด้วยลูกนี้โอ้โหแต่ไม่เข้ากรอบครับมงคล ว่า วิ่งตัดหน้ามาแล้วก็ซัดด้วยซ้ายลูกนี้
หักข้อกลับเข้าไปแล้วซ้ายของมงคลแต่ว่ามันหลุดกรอบออกไปครับโอ้ลูกนี้ก็ควรจะต้องใส่สกอร์แล้วครับมงคลทศไกร
ทริสตองโด แล้วเปิดเข้าไปหน้าประตูเบนเนอร์ขึ้นไปมงแล้วบอลตกกลับมาเข้าทางเบนเนอร์แล้วเบนเนอร์หยอดมาให้ลูกนี้ณัฐวุฒิครับยิงเรียบร้อยฮะ
อ้าว
โอ้โหโชคไม่ดีครับตราด FC จังหวะนี้
ดูครับจังหวะเปิดเข้าไปคู่แรกชนกันบอลตกลงมาแล้วกลับไปจังหวะให้คืนไม่ล้ำหน้าแน่ๆครับ แต่ความใหญ่ของเบรนเนอร์นั่นแหละครับที่เอาชนะกินาโดครับไม่มีอะไรเลยครับลูกนี้สินเป่าแล้วครับ 3-1 ครับโอ้โหแล้วมาได้บทจะได้ง่ายๆครับ
มาครับได้บอลสุพจน์หยอดเข้ามาหน้าประตูโดนโหม่งไว้ได้และจังหวะนี้พลิกตัวมาได้ดีดลูกนี้กลายเป็นประตูจนได้ครับโอ้โห ลูกนี้ยิงโดนไม่เต็มด้วยนะครับแต่ว่าทิศทางดีครับมงคลทศไกร
ครับ
ไล่มาเป็น 2-3 ฮะ
ครับไล่มาแต่เอาจริงๆเข้านาทีสุดท้ายแล้วครับดูว่าทดเท่าไหร่เท่านั้นเองครับ
แล้วก็ทางตราด FC ได้ครับทาง โจนาธานเฮสหมุนกลับมาจะยิงอยู่แล้วครับแต่ว่ามงคลทศไกรถึงบอลก่อนครับดีดลูกนี้เข้าประตูไปจนได้ฮะ
แฮนด์บอลโจนาธานเฮสหรือเปล่าเท่านั้นเองครับตราดไม่พอใจนะครับบอกควรจะมากกว่านี้ครับโอ้สถาพรก็วิ่งไปโวยแต่ถ้ายิ่งโวย
<laughs>
ก็ยิ่งนานครับเนี่ยแล้วผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับ ครับ ไล่มา2-3นะครับ
สุพจน์เปิดเข้ามาหน้าประตูริคาโดซันโตสโมงเกียงไกรมาเข้าทางวิทยายิงไม่ยิงครับวิทยายิงอัดเข้าไปลูกนี้โป้แล้วโอ้โหเป็นประตูหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ
เอ้า โอ้โห
บอลข้ามเส้นหรือไม่ข้ามฮะแต่ผู้ตัดสินยังไม่เป่าเป็นประตูนะครับ โอ้โหดูครับทางผู้เล่นของ ตราด FC เองก็ต้องรีบลงกลับมาเพื่อตัวทางปกเกล้านั้นเองก็พยายามเอาบอลโต้กลับมาเร็วนะฮะ
แต่ว่าวินิจฉัยในการตัดเกมตรงนี้ของกินาโดจะถึงใบแดงนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวดูว่าเข้าไม่เข้าอีกคดีหนึ่งนะครับอีกเคสหนึ่ง แต่วินิจฉัยตรงนี้ก่อนว่ากินาโดตัดฟาวล์ตรงนี้ เป็นใบแดงนะครับ นี่ครับชูแล้วครับ เอาละครับแต่ที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน ที่เหลือเดี๋ยวฟังสัญญาณครับโอ้เนี่ยครับกลายเป็น ลูกปัญหาที่รอฟังนะครับ ผู้ตัดสินชี้มาให้เป็นฟาวล์ครับนั่นหมายถึงว่าลูกนั้นไม่เข้านะครับลูกยิงของวิทยาไม่เข้า อ้าว
ดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับจังหวะตัดแล้วบอลตกพื้น
โดนมือนิดนึง
ดูตรงนี้แล้วก็
ก็ยังไม่น่าเข้าจริงๆครับ
ไม่ใช่ เหมือนบอลมันตกลงที่เส้นนะฮะ เนี่ยครับตัดมาแล้วแต่ก็อย่างว่าเราไม่ได้เห็นมุมตรงนะฮะ
คือ ถ้ามีความโชคดีของทรูแบงค็อกก็คือมันไม่มาโดนตัววรุษอีกทีคือถ้าโดนตัววรุษอีกทีเข้าแน่ๆครับ
ใช่
เชื่อว่าเขามองไม่ทันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับเป็นฟรีคิกของทรูแบงค็อกครับ
ทศวรรษ ก็ไม่เร่งอยู่แล้วฮะ
action สุดท้ายด้วยแหละครับ
อาจจะยิงเลยครับเนี่ยครับ แล้วซัดข้ามคานไป แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครับตราดก็อาจจะผิดหวังเลยครับ
โอ้โห
ที่มีโอกาสทำประตูตีเสมอได้แต่ว่าสุดท้ายก็พลาดนะครับแพ้กับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดไป2-3ครับ